พามาดูงานสระว่ายน้ำของเราที่เป็นไฟสลับสีนะคะ ที่สั่งงานด้วยโทรศัพท์นะคะ สีแดงนะคะ สีเหลือง สีเขียวนะคะ สีฟ้า สีน้ำเงิน และก็สีชมพูนะคะ เป็นความพิเศษของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นงานสระบ้านคุณกลันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่อำเภอปักธงชัย ขอบคุณคุณกลันมากที่ให้เรานะคะ ได้ทำสระว่ายน้ำสวยๆ น้ำใสๆอย่างนี้ไว้ที่บ้านนะคะ สระนี้นะคะขนาด8 คูณ 4.5 ค่ะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีเข้มนะคะอันนี้คือหินธรรมชาติสีเข้มน้ำจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใสออกอมฟ้าอมเขียวแบบนี้นะคะสระนี้นะคะเป็นสระน้ำล้นนะคะ มีม่านน้ำนะคะ แล้วก็มีหัวนวดจากุชี่ค่ะ สนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านทุกๆที่เลยจ้า